แดนสอนอะไรบ้างนะเวลากินขนมแล้วเริ่มทำไงนะ
เล่นเลีย เก่งมาก เก่งมาก เลียตั้งแต่ตรงนี้นะ ตรงนี้เรื่องต้องมีทางนี้ดิ
ปวดหัว
เฮ้ย ดังด้วยอะ ทำได้ไงวะ ทำได้ไง
อาแดน อย่างนี้ไม่ดีลูกอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำโอเค
ไม่แต่ว่าเขาแข็งแรงมากหน้าเขาอย่างนี้เลยดูนะดูหน้าดูหน้าเขาแบบนะอ่ะ เฮ้ยดูดิเนี่ยหน้าหน้าเขาอย่างเงี้ย
จะคอยดู เดี๋ยวรอมีลูกก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วย
ไม่ให้เขาแบบออกสาวเอฟเฟกต์
อ๋อ เดี๋ยวคอยดูคอยดูพี่แดน
จะดูแล้วเสียง
พี่แดน
จำอาจารย์ได้ไหมจำอาจารย์ได้ไหม
จำอาแดนได้เปล่าต้องถอดถอดหน้ากากก่อนนะแดน
งงดิ
คนคนนู้นอื้ออยู่อาแดนอย่าเพิ่งเข้าไป
เดี๋ยวอาแดนจะเหม็น
ดีจังเลยอ่ะ โอ้โห อลังการไม่แพ้พ่อเลย
อะไร จำอาแดนได้ป่ะ
นี่ รองเท้าอา อย่างดี
โอ้นี่
ห้าหมื่นห้าหมื่นบาท เอาไปเหมามา
ห้าหมื่นเลยเหรอ
นี่ แล้วมันอย่างนี้มันกระดุกเด้งได้ด้วยเฮ้ยไม่น่าเชื่อนี่ห้าหมื่นนะเฮ้ยแต่ไม่ห้าหมื่น
ไหนลองไหนลองไปดูใกล้ๆสิลูก
เนี่ยดูดิ นี่ นี่
ห้าหมื่นจริงเหรอ
มันดุกดิกด้วยห้าหมื่นนี่ เอาเหมามาสิบคู่ เอาว่าให้คู่หนึ่งไหมว่ามันดุกดิกได้ ดิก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 
เฮ้ยนี่มันลองตาแล้วแป๊บนี่
ดิกดิกเออตักไปบุญ นี่นี่เอาแล้วได้เปล่าต้องซื้อห้าหมื่น
อ่ะไม่เอา
เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาพ่อบอกไม่เอา
เอาไหมครับ
บอกบอกไปไม่เอาลูกไม่เอาครับ
เอาไหมเอาครับเอาครับห้าหมื่นขอพ่อพ่อได้เลย
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
ห้าหมื่นเอง
ไม่เอาลูก
เอา เอาไหม
ไม่เอาครับ
เอาเนอะ
เออเออ เออไม่เอา
โอ้ยลูกเนี่ยต้องจับดู ตีดังด้วย
ของดีของดี
นี่เอาแล้วโดนแน่พี่ห้าหมื่น
ไม่เอาลูกไม่เอา
เนี่ย ก็มันดังโป๊ะๆเลยอ่ะ
สวัสดียังสวัสดีสวยๆยังลูกไป สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีอาแดนก่อนเร็วไม่งั้นเดี๋ยวอาแดนกลับนะ สวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
เขากลัวเขากลัวกลับ
มองตาลูกเร็วโตขึ้นมาเต้นเหมือนพ่อ
โอ้โห
โอ้พ่อเต้นนี่พ่อเข่าดีเลย
โอ้โห ใช่ ขาหลุดเลย
แม่มาแล้วอย่างนี้ก่อนแล้วก็บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้บิดอย่างนี้ครับบิดอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวใส่เท้าสู้กับอาแดน
อ่ะใส่รองเท้าเออ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าอ่ะใส่รองเท้า
มา อ่ารออยู่
เดี๋ยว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 ลองอาแดนสอนอะไรบ้างนะเวลากิน
เออ
ขนมแล้วเริ่มทำไงนะ
เล่นเลีย เก่งมากเลยเก่งมาก เลียแต่ตรงนี้นะ อย่างนี้เลยว่าพี่ทำอย่างนี้ดิ
ปวดหัว
อย่างนี้ เออนี่อย่างนี้อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ได้เออได้นี่แล้วผมนี้
แล้วไปจับดิ
เฮ้ย ดังด้วยอะ ทำได้ไงวะ ทำได้ไงวะ
พิธีมาด้วยไหมอ่ะพิธีมาลองดูใส่รองเท้าด้วยอ่ะมา
พี่ต้องใส่รองเท้าก่อน มาพี่แดงพี่ทีใส่รองเท้าก่อนมาพี่ทีทำกับน้องไหม ใส่ไหมทำแบบนี้ทำแบบคุณอาแดนเอาไหม มา
อย่างนี้เลย
นี่แล้วก็
อย่างนี้
โอ้โห
ต้องขาอย่างนี้เลย
เอามาเร็วพี่ทีเร็ว
อย่างนี้เลย
นี่
สู้สู้อาแดนไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมา ให้เสียงดังมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไปเตะเลยนะลูก
เฮ้ย เออเออ
ได้นะมันจะมีได้
ได้ไหม เฮ้ยอะไรอ่ะแต่หน่อยสิ
ไม่รู้
ก็กันเลย
เดี๋ยวเลยไปเลยนะ
ไหนไหนไหนเราร้องเพลงอะไรได้มั่งเพลงของพ่อพ่อ
ไปหาคุณพ่อ
เออร้องว่าไงนะ
มีอะไรด้วย
ใช
เออมีอะไรด้วยเดี๋ยวนี้อาก็ร้องเพลงด้วยร้องให้ฟัง
่มีแดนด้วย เดี๋ยวขึ้นไปร้องด้วยกันนะขึ้นไปร้องด้วยกันนะ
เออเออขึ้นมาขี่คออาเนี่ย
ได้ไม่ได้
เอาปะ
อ่ะไม่ได้เลยก็
เดี๋ยวอาอุ้มนะอาอุ้มขึ้นคออย่างงี้แล้ว
เอาไหม
พี่พีก็ช่วยป้าเอ็มหน่อยดิ
แล้วร้องเพลง แล้วมันจะเสียงได้สูงสูง
เออ เอาไหมเอาไหม
แล้วจะเสียงสูงเลย อ่า เนี่ย เนี่ยดีไหมครับ
มาเลยเข้าไม่ได้เลยเข้าไปก่อน
เออนี่แหละเสียงนี่แหละดี
ครับ สู้อาแดนได้ป้าเอ็มสู้ได้เลย
เอามามาไหนลองดูเลยลองดิอ่ะ
เอามาอาแดนสอนเร็ว อ่ะมาแล้วพี่ทีพร้อมแล้วอาแดน
อ่ะยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้วอ่ะ
ไปเลยโดนเลยเอาดังๆเลยนะ พี่สู้ได้
สู้ได้จริงหรือเปล่าอ่ะ
สู้ไงสู้ไง
พี่พี่ตัวใหญ่แล้ว
น้องพี่ตัวใหญ่แล้วเหรอครับ
พี่ตัวสูง
สูงกว่าอายเหรอ ไม่สูงกว่าอาแล้ว
น้องพี
พี่ตัวสูงเหรอ จริงเหรอบางทีกินนมหรือเปล่าพี่ทีพี่ทีมาดูสิพี่ทีตัวสูงกว่าแดนป่ะ
ครับ ดีครับ
พี่ทีก็สูงตัวสูงเหมือนกันนะ
สูงเหมือนกันเหรอ หรอใครสูงกว่ากันนะครับ
ที
ไม่สูง
พี่ทีสูงกว่าเหรอ
เหรอเราตัวเล็กแล้วเหรอตอนนี้
สูงกว่าหมดเลยเหรอ
ไม่จบไม่จบบอก
เอาเดี๋ยวเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์อะไรหน่อย
ต้องเพลงอะไรเพลงอะไร
ไอ้ที่กด
เพลง
พิธีกางเกงเปื้อน
เพลงพ่อๆกับอาแดนนะเอาไหม
เอากดตามที่แทนเต้นสีสีดำอ่ะแดงสีดำ
ไม่แข็งแกร่งขนาดนี้มันจีเจ้า
เก่งลูกพลังสั่นๆหน่อย
อุ้ยพลังมีพลังแรงขนาดนี้ พลังจิตแบบเอาพ่อกระเด็นเลย
โอ้โหพ่อไม่ไหวเลย พ่อปวดเข่าเลย กางเกงขาดเลย
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
พ่อกางเกงขาดเลยอ่ะ เก่งพี่ก็ไข่
เฮ้ย
ไปไปสู้กับอาแดนสิลูก
เฮ้ยเอาสู้ไม่ได้เอาแรงน้อย
นี่ทีทีที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาพลังมาจากไหนเยอะแยะ
รวบรวมพลังก่อนรวบรวมพลังก่อน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสั่นสั่นสั่น
ฮะ
ยังยัง
ยังไม่อะไรนะ
ยังไม่ตก
ยังไม่ตกเลย
ยังยังโอ้โห
โอ้โห
อ๋อ รอทั้งตกเก้าอี้
อ๋อ
อ๋อ โอเคจะไม่รู้อ่าอ่าเราตกเก้าอี้
ร้อยตกเก้าอี้ เล่นต้องเล่นให้สุดสิอาแดน
โอ้ผู้จัดต้องเงียบไปแล้วล่ะ
พลังเยอะอ่ะ
พลังน้องพีเยอะนะ
ตัวสั่นเลยเมื่อกี้ คลานออกมาอย่างนี้เลย
ไหนน้องพีน้องพี น้องพี
น้องพี่คะ
น้องพีน้อง
น้องพี่น้องพี่น้องพี่จะคืนพลังให้อาแดนได้ทำยังไง
ไหน
ไหนคืนพลังให้หน่อย
เพิ่มพลังอ่ามา
เติมพลังหน่อย
เฮ้ย
แล้วยังไม่เสร็จพี่พี่แดนยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลย
ไม่เลยเหรอ
ยังไม่เสร็จเอาใหม่เอาใหม่
ไหนไหนไหนอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ไหนอาทำ
เฮ้ยโอ้โห
อ้าวงี้ปล่อยพลังนี่ทำงี้สิ เปี้ยง
โอมโอมอ่ะ
โอม
โอมทำให้อาแดนหน่อยทำให้อาแดนหน่อย
เติมพลังให้อันหน่อย
เออ
อ๋อ สดชื่นจังเลย แจ๋วว่ะ
โอเคหายไปนี
อยาก อ่า
่
ต่อไปก็เข้าช่วงไทยอินนะครับ
ครับช่วยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณครับอ๋อ
อาแดน
โอ้โห สามนะ
อย่างนี้ไม่ดีลูกอย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำโอเค
รับหนึ่งเธอถ่ายสองไหม เออ
อย่างนี้ไม่ควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำลูกไม่เอา
สู้อาแดนดิ
อ่าไม่ดีนะอ่านางกลับมาปลายเดือนเนี่ยอีกสี่
เขาไม่รู้เขา เขาไม่รู้จักอมน้ำ
เดือนธันวา
อุ้มก่อนลูก
เขา เขาไม่เขาอมน้ำไม่เป็น
ถ่ายเสร็จตั้งแต่เอาวันที่หนึ่ง
อืม
อย่าไปเรียนแบบอย่างนี้สิลูกไม่เอา
คือตอนนี้ออยออยออยไม่รู้แล้วว่าไปสอนอะไร
หมุนได้เปล่าหมุนได้เปล่า ยากเนาะน้องต้องฝึกงาน ฝึก ฝึกเท่านั้น ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าเพียงแค่คุณต้องก้าวเดินทีละก้าวโอเค จ้าจ้า
หายไป คารวะอาจารย์ก่อนเร็วลูกคารวะอาจารย์หน่อยทำไง คำนับอาจารย์ สวัสดีครับ พอแล้วลูก สวัสดีครับคำนับอาจารย์ขอบคุณครับ
นี่ตัวอะไร
อันนี้แมงมุมไง เออแมงมุมลายตัวนั้นใส่เห็นไหมตรงตาเหลือคนเลย
ลูกไงเหรอเขามีที่ใจอยู่ข้างหลัง
ฮะ รถ
มีที่ใจอยู่ข้างหลัง
เหรอครับ
นี่ไม่เอารถแบบนี้ไหมต้องไม่เอารถแบบนี้ไหมเอารถแบบนี้ไหม
อ๋อ โอ้ตัวใหญ่เลยใช่ไหมครับ แล้วมันก็
น้องพีเขาไม่เล่นน้องพีเขาเก็บไง
ไม่ใช่เล่น
พี่แดนเล่น พี่แดนเล่น
นี่ทำไมหนึ่งสองสาม
จะคอยดู เดี๋ยวรอมีลูกก่อนเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยเดี๋ยวพี่จะเล่นด้วย
ไม่ให้เขาแบบออก sound effect
อ๋อ เดี๋ยวคอยดูคอยดู
โอ้ยไหนทำดิทำไงอะดูหนึ่งสองสาม ทำอีก เยี่ยมมาก
อ่ะพอแล้วอาจารย์ไปเก็บตัวเถอะไป อาจารย์
อันนี้ที่ตักอี แล้วพ่อเลยอ่ะ
อะไรนะลูก
หนูเล่นแรงมันก็เลยหลุดไงลูก
ทำไมเขาทำไมเขาเอาออกไวเลย
อา
อะไรเราออกมาเหรอ
อาแดนทำหรือเปล่า
ออกมาไวเลย
อืม พี่ดึงออกมาเอง
อ๋ออาแดนไม่ผิดใช่ไหม
อ๋อ อาเดนไม่ได้ทำใช่ไหม
เราคิดดูดีๆคิดดูดีๆ ใช่อาแดนหรือเปล่า
น้องพี พี่พี่ไหน สวยมากเลยนะ
ไม่ไปเล่นงานอาแดนเหรอลูกพี่ที ไม่ไปเล่นงานอาแดนเหรอ ฮะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้รถอะไร รถอะไรอ่ะ
โอ้ รถสไปเดอร์แมนหรือเปล่า
ใช่
กับอันนี้เราถ่ายนี้นะครับ นี่ปึ๊บอย่างนี้อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราลองทำนะมันยากอ่ะปึ๊บ ใช่ไหมครับใช่ป่ะไม่ใช่เหรอไม่เหรออันนี้ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ล่ะครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อึ๊บเดี๋ยวเราทำนะ ไม่ได้อ่ะเอาใหม่ยังไงนะครับ อ่า ได้แล้ว เก่งจังเลยไม่น่าเชื่อ
พี่เหมียว เดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่แต่ว่าเขาแข็งแรงมากหน้าเขาอย่างนี้เลยดูนะดูหน้าดูหน้าเขาแบบนั้นอ่ะ อืม เฮ้ยดูดิเนี่ยหน้าหน้าเขาอย่างเงี้ย
แกะตรงนี้แล้วกันนะ
เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ
หนึ่งคน
ไหนพี่ธีทำได้ไหมน่ากวดอ่ะไหนพี่ธีทำน่ากวดได้ไหม
ไม่เอาหรอกไม่ทำ
ไม่ยากเขียวไง
หน้ามันทำหน้าตามนี้ เนี่ยอย่างนี้เลย
ของแต่ละอย่างไม่เอาลูกไม่เล่นแบบนี้
มาไม่เลยไหมมาไม่เลย
เออบังไว้เลยจะได้ไม่เห็น โผล่แล้วโผล่มาแล้วใจ เอาบังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
ว้าว
เขาแอบแล้วให้เขาแอบตรงนี้
พวกเขียวอยู่นี่
อ่าใช่อันนี้มันตัวเล็กนะครับตัวใหญ่นี่
ทำไม
ทำไงอ่ะนี้เหรอ
mini heart mini heart
ทำไม
สอนสอน
มันยากเหรอสอนอาหน่อยได้ไหมครับ
นี่
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวป้าเอ็มไปปักตรงนี้ให้พี่พีเป็นสมายดีไหม
อย่างนี้เหรอ
เอ็มดีไหม
ใช่
ใช่
ไม่ใช่มั้ง mini heart ในโลก
ใช่
ได้เลย
คือแบบไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วแล้วแต่ละ
ทำไมยิ้มแบบนี้นะไหนยิ้มแบบสมาย
เราเอารถได้ไหม
เอาไม่ได้เดี๋ยวต้องทำงานให้ป้าเอ็มก่อนคนเก่งของป้า
ไหนไหน mini heart
แล้วเดี๋ยวขึ้นรถแล้วแกะเลยนะแกะรถสติ๊กเกอร์เลยป้าเอ็ม
อ่าหุ้ยถูกย่อ
สไปเดอร์แมนด้วยนะ
ถูกเปล่า
ใช่
ใช่เปล่า
เฮ้ยขอบคุณครับ
ถูกแล้ว
ไหนน้องพี่ทำไปชนกับแดนสิ
ที่
ชนกันเลย
ที่ฉันไปเรียกไปเลย
ได้
ไปแล้วมาไปไปเลย
ได้เดี๋ยวพี่พีทำงานให้ป้าเอ็มเสร็จแล้ววันนี้ทำงาน
สองข้างเลย
ไหนน้องพี่ทำสองครั้งได้ไหมทำสองครั้งได้ไหม
โอ้ว่าแพ้เหรอทำได้ไงอ่ะ
ซีเนียร์เนี่ยพูดก่อน
เอ้ยอย่างงี้หัวใจ
ของป้าเอ็มที่
ลองเลย
ป้าเอ็มให้ป้าเอ็มนี่ไงป้าเอ็มให้สองอันเลย